กองทัพยูเครนพยายามที่จะใช้โดรนคามิกาเซ่บุกทะลวงแนวป้องกันของกรุงมอสโกระบบป้องกันภัยทางอากาศสกัดกั้นหลายสิบลำสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวนมาก พุ่งเป้าทำการโจมตีภูมิภาคมอสโกประเทศรัสเซีย และพื้นที่สำคัญทางทหารอื่นๆในภูมิภาคที่อยู่ระหว่างทางผ่านไปยังกรุงมอสโก และภูมิภาคที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงมอสโก และมีรายงานด้วยว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่แหลมไครเมียพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย ฝ่ายกองทัพรัสเซียได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้แล้วไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ลำ ในช่วงเวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงครึ่ง แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียได้รายงานว่าหน้าต่างบ้านได้สั่นสะเทือนหลังจากที่มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นคาดว่าจะเป็นเสียงระเบิดจากการที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียสกัดกั้นโดรนของยูเครน มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งในโคลอมมา ส่วนในตูล่านั้นมีเสียงระเบิดเกิดขึ้น
Блять,
อย่างน้อยสิบ
над нами сейчас дрон пролетел.
ครั้ง ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกคลิปภาพพร้อมกับเสียงโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนที่พุ่งทะยานเข้าไปยังภูมิภาคมอสโก แผนภาพทางด้านซ้ายมือนั่นเป็นแผนภาพทิศทางของโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนที่พุ่งทะยานเข้าไปยังทั้งทิศทางภูมิภาคมอสโกและแหลมไครเมียในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้เปิดเผยว่าในแต่ละวันนั้นหน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเกือบ สี่ร้อย ลำต่อวัน ทั้งเมื่อวานนี้และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังออริออล เบรียงส์ เคิร์ช มอสโก วลาดิเมียร์ รายซาน เบลโกรด ตูลา คาลูกา และภูมิภาคลีเปสก์ ในช่วงเวลานี้กองทัพยูเครนได้เพิ่มขีดความสามารถให้กับโดรนคามิกาเซ่รุ่นต่างๆให้สามารถโจมตีพื้นที่เป้าหมายในระยะไกลได้ แต่ว่ากองทัพรัสเซียก็ได้มีการ วางระบบป้องกันภัยทางอากาศในตำแหน่งที่คาดว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนจะพุ่งทะยานไปโดยเฉพาะในพื้นที่ที่สำคัญสำคัญในรัสเซีย กรุงมอสโกเป็นพื้นที่ที่สำคัญของรัสเซียดังนั้นในภูมิภาคมอสโกนั้น กองทัพรัสเซียได้มีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่ประจำการในจุดต่างๆเพื่อเตรียมการสกัดกั้นโดรนของยูเครน ในขณะเดียวกันรัสเซียก็โจมตียูเครนทุกวันด้วยโดรนคามิกาเซ่เช่นกัน การโจมตีโต้ตอบกลับไปจากยูเครนไปยังรัสเซียนั้น เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นได้ไม่นานครับแต่ว่ารัสเซียนั้นได้ทำการโจมตียูเครน อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การบุกรุกยูเครนครั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพยูเครนได้ทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่และโดรนรุ่นอื่นๆของกองทัพรัสเซียได้ สามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสอง ลำ และการสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่ม เก้าร้อยแปดสิบ นายเมื่อวานนี้ หมายถึงทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ นี่เป็นการรายงานจากกองทัพยูเครน นี่เป็นจังหวะที่เครื่องบินรบของกองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียในพื้นที่การสู้รบแห่งหนึ่ง ในขณะที่กองทัพรัสเซียได้ใช้อาคารเป็นสถานที่รวบรวมกำลังพล การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปในระหว่างที่กระบวนการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนและรัสเซียก็กำลังดำเนินต่อไป แต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ